วันนี้เราจะมาวาดรูปในกระดาษกันบ้าง สีวันนี้ที่เราใช้จะเป็นปากกาอะคริลิก มีหลายยี่ห้อมากเลย แต่ว่าวันนี้เราใช้ของโอริ เนื้อสีแน่นแล้วก็มีหลายเฉดสีให้เลือกเลย ก็จะมีชาร์ตสีที่เราทำไว้ ก็จะเห็นว่ามีสีเนื้อเนี่ยเยอะมาก โทนสีเข้มก็มีนะ ถือว่าหนึ่งกล่องเนี่ยใช้ได้คุ้มเลย ไปเริ่มวาดกันเลย วันนี้เราจะวาดเป็นลูฟี่ ลูฟี่เนี่ยผิวจะดูแทนๆนิดนึง เราก็จะเลือกใช้สีเนื้อที่มันดูแบบเข้มๆ เราชอบลงสีเข้มก่อนแล้วก็ค่อยเอาสีอ่อนเนี่ยไปไล่ทีหลังนะ มันจะได้ดูแบบกลมกลืนกันระบายผิดก็ไม่เป็นไร ทับไปเลย แต่ว่าอย่าหลายชั้นนะ ไม่งั้นกระดาษจะตุยก่อน แล้วก็สีอะคริลิกสามารถผสมกันได้ด้วยนะ แต่ว่าห้ามให้สีแห้งก่อน ก็ระบายสีเข้มแล้วก็ปาดด้วยสีอ่อนเลยก็ค่อยๆไล่นะ มันก็จะผสมกันเอง เป็นหนึ่งในอนิเมะที่เราชอบวาดมาก วาดตั้งแต่ประถมเลย ชอบวาดแล้วก็ชอบดูด้วย แต่ยังดูไม่ถึงไหนเลย เนื้อเรื่องไปอเมริกาแล้ว แต่เรายังอยู่หน้าปากซอยอยู่เลย เดี๋ยวต้องหาเวลาไปดูต่อละ ใครอยากได้ปากกาแบบนี้ไปฝึกวาดรูปก็สามารถจิ้มลิงก์ที่ตะกร้าได้เลย เราก็ฝึกวาดเองนะ วาดตั้งแต่จำความได้เลย เสร็จแล้วมนุษย์ยางลูฟี่ ใครอยากวาดรูปก็มาฝึกวาดไปพร้อมกันนะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย